นี่คือพิธีอะไรเหรอครับปู่
นี่ก็คือพระราชพิธีบรมราชาภิเษกหรือพิธีขึ้นครองราชย์ตามโบราณราชประเพณีของพระมหากษัตริย์ยังไงล่ะ ในวันนั้นท่านพระราชทานพระปฐมบรมราชโองการว่า เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป เป็นพระปฐมบรมราชโองการที่มีความหมายจริงๆที่พระองค์จะสืบสานรักษาและต่อยอดแนวคิดของในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งก็คือการรักษาและต่อยอดในสิ่งที่พระราชบิดาทรงทำไว้เพื่อสร้างความสุขให้กับคนไทยนั่นเอง
ไปดูกันไหมในหลวงท่านทรงงานยังไงบ้าง
ฮะ <laughs>
อ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
เอออ้าวเจ้าเหมียวอยากกินกระทอนเลย
ลุงครับที่นี่ที่ไหนเหรอครับ
ที่นี่ก็โครงการห้วยสมง หรืออ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดาไงไม่รู้จักเหรอไอ้หนูนี่เป็นโครงการชลประทานอันเนื่องมาจากพระราชดำริโครงการสุดท้ายของในหลวงรัชกาลที่เก้าเลยนะในสมัยของท่านจะสร้างไม่เสร็จแต่ในหลวงรัชกาลที่สิบทรงให้แก้ปัญหาที่ติดขัดและให้สร้างต่อจนเสร็จสมบูรณ์อย่างที่เห็นนี่แหละ
แล้วถ้าสร้างไม่เสร็จจะเป็นยังไงเหรอครับ
โอ้ยถ้าไม่ได้โครงการนี้นะหน้าฝนน้ำก็ท่วมหน้าแล้งน้ำก็ขาดแม่น้ำน้ำทะเลก็หนุนพืชไร่พืชสวนเสียหายปลูกอะไรไม่ได้หรอกกระท้อนอร่อยอร่อยแบบนี้ไม่มีทางได้กินหรอกนะ
โอ้ยมีแต่ของแกที่ไหนอะที่ในหลวงสร้างบ้านฉันก็มี
อะ เอ้ย เอ้าตาเสิร์ชไปไงมาไงวะเนี่ยโหนี่ไม่เจอกันกี่ปีนี่มาเที่ยวเหรอ
เปล่าไม่ได้มาเที่ยวหรอกเอาทุเรียนเมืองจันทร์บ้านฉันมาส่งที่ตลาดปราจีนเนี่ยแล้วก็ได้ยินคนโม้ให้เด็กฟังใหญ่เลย
เฮ้ยโมอะไรที่ไหน
นี่ไอ้หนูจันทบุรีบ้านลุงก็มีนะชื่อโครงการฝายบ้านเขาแดง เป็นโครงการที่ในหลวงท่านสานต่อจากพระบิดาท่านเหมือนกัน และทุเรียนในรถเนี่ยก็ได้น้ำจากโครงการของท่านนั่นแหละ ส่วนจะอร่อยขนาดไหนก็คิดดูสิว่าคนที่นี่สั่งให้ลุงมาส่งแทบทุกวัน
โอ้โห
สงสัยจะอร่อยกว่ากระท้อนปลาจีนซะละมั้ง
อ้าวเฮ้ยพูดจาแบบเนี้ยจะวัดกันใช่ไหมฮะ
โอ้ยกลัวตายมาก็มาดิวะ
เฮ้ยเดี๋ยวต้องเจอนี่ดูสิใครจะคมกว่ากันเฮ้ย
มา มาเลย มันรู้สัก
เดี๋ยวค่ะใจเย็นกันก่อนนะคะใจเย็นกันก่อน
อืม
ไม่ยงไม่เย็นเลยเว้ยใหญ
ใหญ่ เย้
ว้าว
ใหญ่ เฮ้ย
เย้
เอ้าไอ้หนูเอาไปชิม
เอาของลุงด้วยอ่ะ
โห
โอ้
อร่อยครับ
อร่อยทั้งทุเรียนทั้งกระท้อเลยค่ะ
โอ้ยดีแล้วอะไรอร่อยกว่า
เออก็อร่อยทั้งคู่เลยนะครับ
ทั้งคู่ไม่ได้ต้องบอกว่าอะไรอร่อยกว่า
ฮะ ถ้าคนตัดสินไม่ได้งั้นแมวละกันมา
มากินเลยมา
มามากินเลยมามา
อ่ะกินเข้าไป
เออ
เดี๋ยวค่ะ
กินเออเอาเอาเดี๋ยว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 
โอ้โห เฮ้ยเอาเฮ้ยไปไหนแล้วโอ้ย
วิ่งสิแม่วิ่ง
เดี๋ยวอย่าหนีมาตัดสินก่อน
โอ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้ยอุ้ย
เออเออ
เฮ้ยเฮ้ย้
เฮ ย
เฮ้ยฮะ
ฮะ
ซึ่งการสืบสานรักษาและต่อยอดนี้พระองค์ก็ได้ทรงทำมาตั้งแต่ก่อนขึ้นครองราชย์แล้วล่ะนะทรงปฏิบัติภารกิจเพื่อเป็นมิ่งขวัญและกำลังใจแก่เกษตรกร ทรงทำปุ๋ยหมักธรรมชาติเป็นปฐมฤกษ์ ทรงเป็นประธานการทำนาสาธิตทรงพัฒนาและยกระดับมาตรฐานการผลิตของโรงงานศูนย์รวมนมศูนย์จิตรลดาและยังทรงมอบหมายงานให้องคมนตรีไปสานต่อโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าจนเดินหน้าไปถึง แปดสิบแปด โครงการ และโปรดจัดตั้งโครงการของพระองค์เองถึง แปดสิบหก โครงการด้วยนะ
การสืบสานรักษาและต่อยอดของในหลวงรัชกาลที่สิบในสิ่งที่พระราชบิดาทรงทำไว้ ได้สร้างความร่มเย็นเป็นสุขให้คนไทยทั่วทั้งแผ่นดิน
รุ่นน้องผมนะครับ
หืม
เขามีหลานที่เรียนดีแต่ที่บ้านไม่มีเงินให้เรียนต่อ
สมัยนี้มีทุนการศึกษาให้เด็กๆเยอะแยะอย่างทุนมทสของในหลวง
ฉันอยากรู้ว่าในหลวงให้ความสำคัญกับการศึกษายังไง พี่เพิ่งรับปริญญามาเหรอคะ
ใช่
แปลว่าพี่จะกลับมาทำงานที่บ้านเกิดของพี่เหรอคะ
ใช่พี่จะกลับมาทำงานที่นี่
ไอ้ลูกหมาเรียนจบแล้วโว้ย